สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ เหรียญละหมื่นเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูข้อมูลกันนะครับว่าจริงหรือหลอกนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำช่องทางการติดต่อของทางช่องสักเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญนะครับ ตามรายการที่ผมทำคลิปรับซื้อนะครับ ก็ตรวจสอบรายการได้คลิปต่างๆที่ผมทำนะครับ จะมีทั้งคลิปรับซื้อ คลิปแบ่งปันความรู้ คลิปอัปเดต คลิปแจ้งเตือนนะครับ ดูคลิปที่ผมบอกว่ารับซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญนะครับ ส่งรูปมาทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ นี่ ไลน์ แอดตรงนี้นะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ส่งรูปมาทาง ไลน์ นะครับ แล้วก็ผมจะทยอยตอบกลับ ตอบกลับไปเรื่อยๆ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ผมรับซื้อ ผมจะมีราคาแจ้งไปนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาที่ผมแจ้งไปพอใจนะครับ เพื่อนๆอพอใจที่จะขายนะครับ ผมก็จะส่งที่อยู่จัดจัดส่งให้นะครับ แล้วก็ค่อยส่งเหรียญมาขายนะครับ คือเหตุผลที่ผมไม่แจ้งที่อยู่จัดส่งเลยนะครับ มีหลายๆท่านบอกว่าถ้าซื้อจริงก็แจ้งที่อยู่จัดส่งไว้เลยสิถ้าผมแจ้งที่อยู่จัดส่งไว้เลยนะครับ ผมจะได้เหรียญแบบที่ผมไม่ได้รับซื้อมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็คือเป็นการคัดกรองก่อนเบื้องต้นนะครับ ให้ส่งรูปมาดูว่าเหรียญที่ท่านส่งมาผมซื้อหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้ตกลงคุยราคากันก่อนด้วยนะครับ เหมือนเหรียญบางเหรียญถ้าท่านส่งมาผมรับซื้อก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้คุยราคากันก่อนนะครับ พอพอผมจะจ่ายตังค์จะจะแจ้งราคาท่านบอกว่าผมไม่ได้ขายราคานี้ มันก็จะเกิดการเสียเวลานะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือส่งเหรียญที่ผมไม่ได้รับซื้อมาให้ผมนะครับ อันนั้นก็คือเสียเวลาอีกนะครับ เสียเวลาเข้าไปอีกนะครับ ก็อยากให้ ติดต่อมาทางไลน์ก่อนนะครับ ดูดูรูปเหรียญก่อน แล้วก็ตกลงราคากันก่อน อันนี้คือแบบ เป็นสากลแล้วก็เป็นแบบโอเคที่สุดแล้วนะครับ ก็คือจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับ ประมาณว่าเอาตามนี้นะครับ ส่งรูปมาทางไลน์นะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ แพงยังไงแพงตรงไหนนะครับ นอกจากเหรียญ ปีพศแล้วนะครับ ก็ยังมีเหรียญอีกแบบหนึ่งที่รับซื้อนะครับ เหรียญที่รับซื้อหลักๆเลยนะครับ ก็เป็นห้าบาทปีสี่หก ห้าบาทปีสี่สิบนะครับห้าบาทพระเศียรตรงนะครับ ห้าบาท ที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ก็คือห้าบาทปั๊มเคลื่อนนะครับ ก็ หลายๆท่านที่ติดตามกันมาก็คงจะได้รับรู้กันไปแล้ว ได้ดูกันไปแล้วนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างที่รับซื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวเผื่อ เผื่อว่ามีมือใหม่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงดีกว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ เหรียญห้าบาทที่รับซื้อหลักๆเลยนะครับ ดูที่ปีพศขายได้เลยนะครับ ก็จะมีเหรียญห้าบาท แค่นี้นะครับ ถ้าดูที่ปีพศขายได้เลยมีปี สี่สิบ นะครับ ปี สี่สิบ เหรียญละเริ่มต้นที่ สี่พัน นะครับ แล้วก็มีปี สี่สิบหก นะครับ เริ่มต้นที่ สี่ร้อย แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญปี สี่สิบหก บล็อกแผง บล็อกแผงก็คือบล็อกหายากนะครับ ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งนะครับ เหรียญ Error Coin Error Coin อ่า เดี๋ยวหาตัวอย่างก่อนนะครับ Error Coin พระเศียรตรงแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับ รับซื้อเหมือนกัน เน้นรับซื้อพระเศียรตรงและพระเศียรขวางนะครับ ถ้าเอียงนิดๆ เอียงเล็กๆน้อยๆ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรายการหลักๆนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ ผมเคยทำคลิปเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ เหรียญในลักษณะที่เป็น Error Coin ปั๊มเคลื่อนในลักษณะตามรูปนี้ก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็กลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ก็ได้นะครับ คราวนี้มาถึงเหรียญในคลิปนี้นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญราคาหลักหมื่น จริงหรือเปล่านะครับ จริงนะครับ ซื้อหลักหมื่นจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญราคาหลักหมื่นนะครับ ว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ ผมขอทำความเข้าใจนิดนึง เหรียญที่หายากเท่านั้นถึงจะมีราคานะครับ ถ้าเหรียญหาง่าย นะครับ ก็คือยังไม่มีราคา ยังราคาเท่าหน้าเหรียญอยู่นะครับ พูดว่าไม่มีราคาก็ไม่ได้นะครับ เหรียญที่หาง่ายก็คือยังราคาเท่าหน้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ที่ผมบอกว่าเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ เหรียญละหมื่นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูรูปนี้เลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญจริงนะครับ มีให้เห็นในกลุ่มซื้อขาย แต่ว่าไม่ได้บ่อยครั้งนะครับ เพราะว่ามีมาหมุนเวียนกันน้อยมาก มีมาเอามาให้เห็นกันน้อยมากนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนี้ แปลกนะครับ ดูชัดๆนะครับ เป็นเหรียญสองสีนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทที่มีสองสีนะครับ มีขอบนอกแล้วก็ไส้ใน นะครับ มีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ สองสีชัดเจนนะครับ หลายๆท่านคงจะรู้แล้ว หลายๆท่านคงจะนึกภาพออก แล้วหลายๆท่านคงจะร้องอ๋อ แต่หลายๆท่าน ณ ขณะนี้ อาจจะยังรู้สึกไม่เข้าใจหรือว่างงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปเหรียญก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายถึงที่มานะครับว่า น่าจะมีความเป็นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือรูปเหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ ห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่มีลักษณะ สองสีนะครับ ถ้าพูดถึงสองสีเราก็ต้องต้องนึกถึงเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เหรียญสิบบาทสองสีนะครับ และถ้าเราย้อนกลับไป ยังเหรียญสิบบาทก่อนที่จะทำการขึ้นรูปนะครับ เราย้อนกลับไปนะครับ จะเริ่มต้นจากสิ่งนี้นะครับ จะเริ่มต้นจากสิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไรครับ สิ่งนี้คือเหรียญตัวเปล่า ของเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญตัวเปล่าคืออะไรนะครับก่อนที่เราเหมือนกับเราทำพระเหมือนเรา จะปั๊มพระใช่ไหมครับเราก็ต้องมีแผ่นโลหะแผ่น ถ้าเป็นเนื้อทองคำก็จะต้องมีเป็นแผ่นทองหรือว่า เป็นเนื้ออะไรเราก็ต้องมียังไงอะ วัตถุดิบเหมือนเหรียญนะง่ายๆก็คือต้องไปมีเหรียญดิบเหรียญตัวเปล่านะครับเพื่อที่จะทำการปั๊มขึ้นรูปเป็นตัวเป็นเหรียญออกมาใช้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ <coughs> บวกกันง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมหาเหรียญก่อน อ่าเหรียญนี้นะครับนี่ อ่าเอาง่ายๆเลยนะครับในกระบวนการของการผลิต เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับปกตินะครับจะต้องใช้ตัวเปล่าของเหรียญห้าบาทนะครับ นี่นะครับ อ่ามีอยู่พอดีเลยนะครับอันนี้คือเหรียญตัวเปล่าของเหรียญห้าบาทนะครับ ผมก็เก็บไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญตัวเปล่าของเหรียญห้าบาทนะครับนี่อันนี้ตัวเปล่า เหรียญดิบนะครับอันนี้ของเหรียญห้าบาท เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับอันนี้ ตัวเปล่าของเหรียญสิบบาท แปดจุดห้า กรัมนะครับปกติถ้าเราจะผลิตเหรียญห้าบาทนะครับเราต้องใช้ตัวนี้ ต้องใช้เหรียญตัวเปล่าของห้าบาทผลิตนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมนำมาให้ดูนะครับเราก็บอกไม่ได้ว่า ผิดพลาดหรือตั้งใจนะครับแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นความตั้งใจในการผลิตนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวเปล่าของเหรียญห้าบาทเรามาใช้ตัวเปล่าของเหรียญสิบบาทนะครับแล้วก็ใส่ไปยังบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญห้าบาทตัวนี้นะครับ ปั๊มปึ้งออกมานะครับเป็นเหรียญดังรูปนี้นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทสองสีนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับเหรียญนี้ มีออกมาให้เห็นนะครับก็คือ ปีหนึ่งอาจจะมี ไม่ไม่ได้มีมาให้เห็นในวงการบ่อยๆนะครับส่วนใหญ่นักสะสมที่มีเขาจะเก็บนะครับเขาจะไม่ค่อยเอาออกมาโชว์แต่ก็คือมีบ้างที่ออกมาโชว์นะครับเหรียญนี้ผมก็ไปค้นรูปแล้วก็เจอนะครับ ผมอ่ะเคยมีเพื่อนที่เคยมีเหรียญนี้แต่ว่าเขาขายไปแล้วนะครับแล้วก็ผมก็รู้มาโดยตลอดติดตามมาโดยตลอดว่าเหรียญแนวแนวเนี้ยก็มีนะครับเพียงแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาหาข้อมูลเอามาทำคลิป นำเสนอให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ทราบนะครับพอดีมีเวลานะครับก็เลยไปค้นหานะครับผมไปเจอรูปมาแล้วก็ นำมาเรียบเรียงเพื่อเป็นข้อมูล ในการศึกษาหรือว่าในการค้นหาให้กับ เอฟ ซี ของช่อง Saranrom Coin Channel นะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ ของเหรียญสิบบาทนะครับความจริงอ่ะต้องใช้เหรียญตัวเปล่าเหรียญนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราก็บอกไม่ได้นะครับ เราแล้วก็ใช้เหรียญตัวเปล่าของ สิบ บาทเข้าไปแทนนะครับ แล้วก็ปั๊มไปนะครับ เนี่ยทำให้เกิดเหรียญ จะพูดว่า Error Coin ก็ ก็สองจิตสองใจนะครับ จะเป็นประมาณว่าเป็น เอ็ม ที โอ มากกว่านะครับ อาจจะเป็นการกดลองพิมพ์หรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะปั๊มนะครับ ก็ลองดูก่อนว่าความคมชัดของเหรียญเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะลองพิมพ์กับเหรียญตัวเปล่าของ สิบ บาทก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ใครมีแบบนี้ก็ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับ ผมก็รับซื้อนะครับ ถ้าสวยๆแบบนี้ซื้อเหรียญละหมื่นนะครับ ถ้าสภาพเหมือนในรูปนะครับ ก็ลองลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญ เอ็ม ที โอ แล้วกันขอเรียกว่า เอ็ม ที โอ แล้วกันนะครับสำหรับเหรียญเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ปั๊มบนโลหะสองสีชนิดสิบบาทนะครับ ก็ ใครมีก็ลองดูนะครับ ใครยังไม่มีหรือว่าใครยังไม่รู้ก็ลองศึกษาจากคลิปนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ข้อมูลที่ผมนำมาเสนอก็คือค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาข้อมูลลอยๆ เอาอะไรมาไม่รู้มาทำคลิปพูดไปเรื่อย ไม่ใช่นะครับ ก็คืออาจจะพูดเยอะ <laughs> อาจจะพูดเยอะ แต่ก็คือข้อมูลก็คือมาจาก ความน่าเชื่อถือความเป็นจริงนะครับ ก็คือไม่ใช่พูดไปเรื่อยนะครับ พูดไปเรื่อย แต่ว่าพูดแบบ เชื่อถือได้อะมีข้อมูลนะครับ ก็ลองลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่แปลกๆ แล้วก็ นำมาให้ชมกันนะครับ ผมอะตั้งใจจะทำคลิปนี้หลายเดือนแล้วนะครับ แต่พอผมมีเหรียญเข้ามาเรื่อยๆ ผมต้องทำคลิปแกะกล่อง คุยกับลูกค้าทางช่องผู้ชายขายเหรียญก็คือ ไม่มีเวลานะครับ คือเหรียญเนี่ยผมผมอยากทำผมอยากทำคลิปรับซื้อมานานหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ก็คือเออไม่เป็นไร มีเวลาก็คือนึกออกแล้วก็มีเวลาว่างก็เลยหยิบเรื่องนี้มาทำนะครับ รับซื้อจริงนะครับทำคลิปแล้วก็รับซื้อนะครับสำหรับผมก็อยากเก็บเอาไว้เป็นตัวอย่างในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เหรียญห้าบาทสองสีนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หายากมากนะครับ ถ้าไม่หายากไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ